สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งตัวคริปโตนะคะซึ่งการเล่นคริปโตเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset class ประเภทหนึ่งนะคะที่มีความเสี่ยงเฉพาะนะคะ
สูง
แล้วก็มีผลตอบแทนที่มัน เฉพาะนะคะงั้นเวลาเราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจนะคะด้านหนึ่งคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันมีความเสี่ยงบางคนเขาก็มองว่ามันเป็นโอกาส
ไขข้อข้องใจกับประเด็นที่หลายคนสงสัยในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล กับศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรอนงค์ บุษราตระกูล เลขาธิการก.ล.ต.สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะวันนี้โชคดีมากมีโอกาสได้มาพูดคุยกับอาจารย์เลย อยากจะชวนมาไขข้อข้องใจกับหลายคำถามที่คาใจอยู่ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทางสำนักงานก.ล.ต.มีบอกว่าอาจจะมีการปรับเกณฑ์ของโทเค็นบางตัวที่อยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ ปรับมาอยู่ภายใต้ของพรบหลักทรัพย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลหรือว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ค่ะก็ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลในปัจจุบันนะคะเราก็มีตัวคริปโตเคอเรนซีนะคะมี investment token นะคะแล้วก็มีตัวที่เป็นเหรียญที่สำหรับการใช้สิทธิ์ในการที่แลกเปลี่ยนในเรื่องของสินค้าและบริการที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ยู ที นะคะ Utility Token นะคะถ้าดูแล้วเนี่ยตัว investment token เนี่ยนะคะมันก็จะมี
ค่ะ
substance เนี่ยเหมือนกับเป็นหลักทรัพย์เพราะคนที่ออก investment token เนี่ยก็คือเป็นผู้ระดมทุนนะคะแล้วก็เอาเงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยเอาไป ดำเนินโครงการดำเนินตัวการประกอบกิจการนะคะคนที่ถือเหรียญนะคะก็จะได้ส่วนแบ่งในผลประโยชน์ของการดำเนิน กิจกรรมเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ย investment token เนี่ยมันจึงเป็น substance เนี่ยมันคือหลักทรัพย์มันก็คือหุ้นมันก็คือตราสารหนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วย
อ่า
substance ก่อนเนี่ยนะคะสำนักงานก็อยากจะเห็นในเรื่องของการที่มัน same risk นะคะ same regulatory outcome นะคะคือผลในการที่จะกำกับเนี่ยมันก็ควรจะไม่เขาเรียกว่าไม่เขย่งนะคะไม่ได้เปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะงั้นด้วยแนวทางแบบนี้นะคะในการที่จะ แก้นะคะในเรื่องของตัวกฎหมายนะคะเราก็ต้องแก้ที่ตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
ย้ายตัว investment token เนี่ยไปอยู่ในตัวของพรบหลักทรัพย์นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในแนวทางที่เราจะไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่านะคะระหว่างที่เราจะแก้ที่เราจะปรับเนี่ยเราต้อง
อ่า
freeze ทุกอย่างอยู่กับที่นะคะในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะทำโดยการที่ กฎหมายยังแก้ไม่เสร็จแต่ substance ของตัว investment token เนี่ยเราก็จะไปปรับนะคะในเรื่องของการคุ้มครองผู้ลงทุนนะคะให้มันมีความเทียบเท่ากับที่เราคุ้มครองผู้ลงทุนในฝั่งของตัวพรบหลักทรัพย์นะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะให้นะคะไหนๆเนี่ย investment token เนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ในตัวพรบหลักทรัพย์มันก็จะมีผู้ประกอบธุรกิจนะคะที่อยู่ในพรบหลักทรัพย์ที่เขาก็น่าที่จะมีความสามารถในการที่จะเข้ามาประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับ investment token นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะเรียกว่า transition นะคะเราก็จะมีแนวทางที่ชัดเจนนะคะว่าผู้ประกอบธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัว
อืม
investment token เนี่ยคุณจะทำยังไงก็จะมีแนวทางนะคะที่ที่เรามุ่งเน้นนะคะเดียนก็เรียนว่าตัว Digital Asset เนี่ยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Crypto Investment Token หรือแม้แต่ ยู ที มันมี Merit ก็คือในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะคะซึ่งแล้วมันไอ้เทคโนโลยีตัวนี้มันก็ไปตอบสนองนะคะเขาเรียกว่าจริตของนักลงทุนนะคะในปัจจุบันก็จะเห็นว่าการเปิดบัญชี
ค่ะ
on board ของนักลงทุนในฝั่งของ Digital Asset เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะคะเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นนะคะผู้ลงทุนเนี่ยนะคะเอาเงินที่เก็บออมเนี่ยนะคะแล้วก็มาลงทุนอยู่เฉพาะในตัวคริปโตอย่างเดียวนะคะเราก็อยากจะเห็นการเอามาลงทุนในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับฝั่งของตัว real business นะคะก็คือ investment token นะคะถามว่าเราจะเพิ่ม license เพิ่มขึ้นไหมเนี่ยณปัจจุบันคงไม่นะคะแต่ถามว่าเราอยากจะโปรโมท
อืม
license ที่มีอยู่นะนะคะให้มีคนมาขอใบอนุญาตเนี่ยมากขึ้นไหม
อืม
แน่นอนนะคะสิ่งที่เรากำลังอยากจะเห็นนะคะแล้วเราก็โปรโมทอยู่ก็คือ Custodian
อืม
นะคะเนื่องจากการมี Custodian เนี่ยนะคะที่เป็น
ค่ะ
local Custodian เนี่ยมันน่าจะสร้างความมั่นอกมั่นใจเอาทรัพย์สินมันต้องเก็บในประเทศถูกไหมคะการอยากจะเห็น Custodian นะคะใน Digital Asset นะคะที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจไทยนะคะหรือทำในบริบทของประเทศไทยนะคะอันนี้ก็คือ Custodian License น่ะมันเปิดไว้ครบอยู่แล้ว
อืม
นะคะมันก็เป็นเรื่องของการที่ทำยังไงจะทำให้ license ที่ยังไม่มีคนมาประกอบธุรกิจนะคะมันมีเพิ่มมากขึ้นนะคะให้บริการได้ครอบคลุมมากขึ้นแข่งขันกันมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าค่อนข้างที่จะเอื้อมไปถึงได้ยากนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าในฝั่งของตัว สินทรัพย์ดั้งเดิมเนี่ยนะคะเรามองว่าไม่ว่าจะเป็นใครถ้าให้คุณค่านะคะให้คุณค่าคุณต้องเหมือนกับคุณเป็นนักวิเคราะห์นะคะคุณก็ต้องมาขึ้นทะเบียนคุณต้องมีคุณสมบัติงั้นถ้าใครที่มาให้คุณค่านะคะ มาให้คุณค่าแล้วคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนอันนี้เราก็เรียกว่าเถื่อนนะคะอันนี้ก็ไปในในฝั่งของ
อืม
หรือทั่วไป คนเชียร์แขกถูกไหมคะ ถ้าเชียร์ตรงๆคุณมาแท็บเงินคุณมาแนะนำเลยคุณไม่ได้รับอนุญาตว่าคุณต้องเป็นโบรกเกอร์ถูกไหมคะอันนี้เราก็ฟันนะคะถ้ามีหลักฐานนะคะก็เปิดนะคะเรามีศูนย์แจ้งเบาะแสต่างๆนะคะก็แจ้งเข้ามาแต่ถ้าเกิดเนียนๆ tie-in เนี่ยก็ต้องยอมรับค่ะว่ายากพอสมควรนะคะเพราะว่า ถ้าพูดถึงตัวบุคคลช่องทางต่างๆที่มันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้สามารถจะไปปิดกั้นได้นะคะแต่ถ้าเรารู้เข้าข่ายของการที่ ทำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะไม่ว่าจะให้คุณค่าแนะนำเชิญชวนประกาศร่วมลงทุนในวงกว้างอะไรอย่างนี้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งตัวคริปโตนะคะซึ่งการเล่นคริปโตเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset class ประเภทหนึ่งนะคะที่มีความเสี่ยงเฉพาะนะคะ
สูง
แล้วก็มีผลตอบแทนที่มัน เฉพาะนะคะงั้นเวลาเราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจนะคะแน่นอนเนี่ยเชื่อว่า ด้วยจริตของความผันผวนของมันเนี่ยด้านหนึ่งคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันมีความเสี่ยงบางคนเขาก็มองว่ามันเป็นโอกาสนะคะซึ่งอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะถ้าตราบใดท่านรู้นะคะว่าท่านกำลังลงทุนกับอะไรอยู่นะคะงั้นผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยค่ะถ้าเราจะยั่งยืนกับเรื่องเหล่านี้เรียนเชื่อว่าเราก็ไม่อยากให้ นักลงทุนเนี่ยมาเสียหายคามือเรานะคะถึงแม้ว่าเป็นเงินของเขาเองเนี่ยนักลงทุนก็ควรจะได้รับข้อมูลนะคะมีการวิเคราะห์นะคะการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมสอดคล้องนะคะงั้นผู้ประกอบธุรกิจถ้านักลงทุนก็โตไปท่านก็จะมีลูกค้าที่ฐานใหญ่ขึ้นถ้านักลงทุนเข้ามาแล้วเขาเสียหายท่านก็ต้องเหนื่อยไปหานักลงทุนกลุ่มใหม่อีกนะคะเรียนเชื่อว่ามันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ารวมถึง regulator ด้วยนะคะแต่อยากจะฝากไว้ว่าเรายังมี investment token นะคะซึ่งณปัจจุบันอาจจะมี use case น้อยนะคะแต่สำนักงานกำลัง ทำ กำลังเดี๋ยวเราจะ hearing ได้เดือนมีนานะคะก็จะเป็น investment token กลุ่มของ Green
อืมสายกรีน
นะคะหรือ sustainable นะคะซึ่งก็จะเป็น eligible asset class ที่ Thailand อี เอส จี Fund ลงได้นะคะในความหมายก็คือเราเปิดไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละว่า
อืม
Thailand อี เอส จี Fund เนี่ยลงในหุ้นก็ได้ ลงในตราสารหนี้ก็ได้ ลงในโทเค็นก็ได้ นะคะแต่ทั้งหมดต้องร้อยเรียงว่าสำหรับพวก อี เอส จี หรือ Green นะคะในความหมายคือต้องเป็นเรื่อง Green นะคะเป็นหลักนะคะค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นมากๆ ฟังแล้วรับรองว่าปีนี้สนุกแน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ และสำหรับคลิปหน้าค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกคนพิเศษท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ ทั้งนัตตี้และทั้งอาจารย์ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ